ตลาดพี่ดอกซื้อบัตรเข้ามาเป็นบอ FC ซื้อบัตรจองตัวเข้ามาสิ ก็ได้ support เด็กน้อยโตเกียวอะไรยังไงให้เขาได้จักเดือนละ15,000 18,000พ่อเด็กเขาได้ซื้ออยากซื้อกิน บอสลงชื่อบอสด้วยนะคะซื้อ ได้ครับ ตอนนี้คนกำลังซื้อบัตรรัวๆ FC กำลังซื้อบัตรรัวๆ ตลาดก็เลยต้องหาแนวให้เขาเฮ็ด หาเงินให้เขาอะล่ะพี่น้องเพราะว่ามัน20 กว่าคนผมเนาะเด็กหน่อยเฮาเนาะ รอในกลุ่มแล้ว ขอบคุณ FC นะครับที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามารัวๆเลย support กลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกรัวๆเลย โห น้องๆเขาดีใจน้องๆเขาดีใจมากเลยนะครับตอนนี้ FC กับซ้ำได้ support น้องๆนะพี่น้องเพราะว่า บอกตรงว่ารายได้ตรงนี้ผมก็เอามาจ่ายค่าพนักงานแล้วก็จ่ายน้องๆโตเกียว ซิกออกซิแกมลี่โอยูริมุนันสกายแอนนี่มุนันแนกบรุษคู่ชินจังมุนัน ข่อยหลายคนเด้อข่อย ถ้าใส่เงินน้ำข่อยหลายคนกระดอ นี่ก็ถ้าใส่เงินน้ำข่อยหลายกระดอพี่น้องก็ต้องเฝ้า ขายบัตรออนไลน์แล้ว เดี๋ยวเราโตเกียวถ่าใส่เงินน้ำบอลบิ๊กไล แต่เบื้องรถนี่ย่างบ่มีงามนี่เดือนนี้2 เดือนนี่แหละเบิกสนามมันใหม่เบิกตะพื้ตะพื้ เบิกล่วงหน้าตะพื้ตะพือ ใครวะ เบิกล่วงหน้าตะพื้ตะพือจากเดือนนาน FC ก็เริ่มซื้อบัตรเข้ามาช่วย support แล้ว ผู้นำที่ดีต้องมองถึงว่าลูกทีมนี่อิ่มท้องไหมกินอิ่มไหม นอนหลับบอ กินแซ่บบอ มีเงินใส่บอ เบนเขาใส่เครื่องเสียงอย่าง
อะไรครับ
เขาใส่เครื่องเสียงอย่าง
ไม่รู้เรื่องครับผม
คือไม่ไปซื้อจีเบียวบอ ท่านบอ
อันแต่ว่า
ตัวใหญ่น่ะ
ต้องเอานี่ไปลงก่อนล่ะ
เอาอะไรไปลง
เห็นในยี่ลงในยี่เลยนักกว่าสัก
ก็
เกี่ยวว่าขึ้นมาได้
ให้หน่อยยกซอยที่หลังหาโมง
ไอ้นี่อยู่นี่
นี่บ้านมืออื่น
แล้วสิวอยู่กัน
ไอโตเกียวมิวสิกยกซอยที่หลัง
คือว่าสิได้ไปเอาของอีกสิได้เอาลงแล้วไปเอาของอีก
แปลว่าไม่แล้วไป อาบน้ำด้วยใส่ไม่ซอยกันที่หลังมันตื่นไป
อ่านมันก็กิน ไม่ยังไหนนี่อยู่ลูก
ไปเอิญเอามูไป กำลังใส่กันไปเตรียมงานกีฬาพี่น้องเมืองกีฬาสี
เซลล์อย่างอะไรบ่
เทิงโต๊ะเทิงน้ำแล้ว
ใส่เออข้างเราไปรอเดียว มันไม่ไหวหรอก
ขายบัตรนะครับคนนี้ขายบัตรนะครับ บ่มีงาน ฝนตก ซ้ำหมอลำใหญ่กับบ่มีงานแหละพี่น้องเขาก็เป็นวงดนตรีเนาะเราเป็นวงดนตรีคือเราไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวมันแตกต่างจากศิลปินเดี่ยวอยู่เพราะว่าศิลปินเดี่ยวเราอะไปร้องที่ไหนก็ได้ร้องชั่วโมงแต่นี่เราเป็นวง มันเป็นวง มันเป็นวงกว้าง มันเป็นวงกว้าง ส่วนตัวบอสอ่ะ ไม่มีปัญหานะปิดวงปิดวงไม่ส่วนตัวผู้ใหญ่พี่ได้เนี่ยคือ มีงานหรือไม่มีงานไม่มีปัญหาเพราะว่าข่อยมีโฆษณาของข่อยอยู่แล้วมีธุรกิจของข่อยอยู่แล้วคืออาชีพของข่อยมันไหลลื่นอยู่แล้วแต่ว่าหน้าที่ของข่อยคือมาขายบัตรออนไลน์ หาเงินในโตเกียวมิวสิคใส่น้องๆโตเกียวแผนกตัดต่อแผนกมันนี่นู่นนี่นั่น ทุกแผนกค่ะพี่น้อง แชร์ก่อน ยืนขึ้นยืนขึ้นครับก็ยืนขึ้นแล้วล่ะ ยืนขึ้นแล้วนะครับ ยืนขึ้นแล้วเด้อ โอนแล้วจ้าขอบคุณนะครับโอ้โห แอดมินทยอยส่งลิงก์ให้นะครับ <coughs> แอดมินทยอยส่งลิงก์ให้พี่น้อง นิกกี้ได้ทำตัดต่อไหม นิกกี้เข้ามาอยู่แผนกตัดต่อของค่ายแล้วนะครับ นิกกี้เขามาอยู่แผนกตัดต่อของค่ายเป็นประจำแล้วนะครับนิกกี้จะมาประจำวันที่ วันประจำวันที่4นี้ก็มาอยู่ที่ค่ายแล้วพนักงานใหม่2ช่วงปิดฝนนี่ช่วงคอนเสิร์ตปิดนี่ พนักงานตัดต่อมาเพิ่ม1ไอ้มีขายตัวก็เพิ่ม แล้วก็ <coughs> ทีมงานเบื้องหลังก็เพิ่มอีกครับงานมันเยอะกว่าเดิมอีกช่วงหน้าฝนงานเยอะกว่าเดิม ก็เลยหาคนมา support หลังบ้าน นะครับหาคนมา support หลังบ้าน ช่วยกัน ช่วยกันช่วยกัน น้ำกับอาร์มอยู่ไหนจ้ามาช่วย เบนซ์กับเก้งขนของไปตั้ง ที่สนามด้วยจ้า เบนซ์ อยู่ไหนคะ ลงมายัง ฮะ จ้าลงมา ไปเตรียมงานกีฬาสีพี่น้อง รออนุมัติครับผม แอดมินเข้มแข็งเรื่องมอส แอดมินเข้มแข็งเรื่องบอสแอดมินเข้มแข็งกันแอดมินใหม่ แอดมินใหม่มาอยู่ใหม่ด้วย แอดมินมาอยู่ใหม่ด้วย นาตีว่าอยู่เปียวรถมาเจตี้ รถมาเจตี้ที่รถตู้สีขาวของผมอะคันเก่าอะ มันอุบัติเหตุแล้วตำรวจเพิ่งให้เอามาคืน ปอกกี้แล้วลงมาอาบน้ำลงมาเด้อ ฝนตกปนสู อาบน้ำกันแล้วลงมาไปน้ำไปน้ำ เตรียมงานกีฬานะครับ อันนี้ งานกีฬาสีพวกนี้นะครับ support น้องๆได้เด้อ แอดมินใหม่นะครับแอดมินใหม่ที่ขายบัตรจะชื่อเข้มแข็ง ต่อไปนี้ไม่มีหรอกคำว่าแอดมินส่งช้าใครช้าผมคัดออก ถ่ายคลิปไปเด้อประธานแล้วก็ขอบคุณมัน ถ่ายเอาน้ำก่อน ป้าสุรกูก็เลยสิมุน อันนี้ขูดเบิร์ดแม่นี่แม่ เฮียบ่เด้อเฮียอยู่นี่ เฮียบ่หาน้ำเอาน้ำทับบ่
มาเราลงแล้ว
แอดมินถ้าส่งช้า น่าจะไม่เห็นอีกแล้วนะครับเพราะว่าผมรับสมัครแอดมินมืออาชีพใหม่แล้วก็ใครส่งช้าผมก็จะคัดออก ใครทำงานส่งผมไม่อยากได้คำว่าส่งลิงก์ช้า ส่งลิงก์ช้าได้ลิงก์ช้าผมไม่อยากได้คำนี้แล้วผมก็เลยจ้างพนักงานใหม่มาเลยแล้วผมก็คนไหนขี้คานผมก็บอกนั่นจุก FC มันจมดูก็เลย นั่นล่ะเขาเลยไปแก้ไขปัญหาแล้วเด้อ ไม่มีส่งช้าแล้วทีนี้แบบ รัวรัวรัวอย่างเดียว